สวัสดีค่ะ อุ้มบุญ หมายเขา บึงกาฬ
นอกจากจะเป็นนางงามนักสู้เลยยังเป็นนางงามสายมู ถือว่าวันนี้รอบ prelim แล้ว มูมาหรือยังคะ
ก็มูส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือความมุ่งมั่นและความตั้งใจค่ะ ที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุดค่ะ
ไป มาถึงรอบ prelim แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะคะ รอบก็คือโค้งสุดท้ายแล้วของการประกวดนะคะ วันนี้นะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเป็นการใส่ชุดว่ายน้ำครั้งแรก ที่ที่ประกวดครั้งยิ่งใหญ่ในระดับประเทศในครั้งนี้ค่ะ ก็คือครั้งแรกเลย ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ตอนแรกหลายคนก็จับตามองว่าเฮ้ยถ้ารอบชุดว่ายน้ำอุ้มบุญจะมายังไงอะดูชุดว่ายน้ำก่อนอ่ะโพสโพสเออเออเออแล้วแล้วการเดินบนเวทีแคทวอล์กยังไงไม่มีผลใช่ไหม
ไม่มีผลค่ะ ก็คือก็คือก่อนก่อนรอบลองไฟเนาะเราก็ได้ซ้อมเรียบร้อยกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ
อ่า
ก็ถือว่ามั่นใจแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยในบนเวทีนะคะ
มีท่าพิเศษอะไรของเราไหม
ก็มีค่ะว่าว่าเราจะหมุนหรือว่าเราจะตีลังกาดีคะคุณแม่
เออ
เอ อ
เห็น feed เห็น feedback เราเป็นอย่างไรบ้างหลายคนเชียร์เราเยอะมาก
ใช่ค่ะ ก็ feedback อ่าทางโซเชียลนี้นะคะ ก็มีคนให้กำลังใจน้องอุ้มเยอะมาก แล้วก็อ่าหลาย ๆ คนก็มองว่าน้องอุ้มเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาน้องอุ้มก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ที่แบบว่าบางคอมเมนต์เขาไม่เห็นด้วยเขาแบบว่ากองประกวดเอาเรามาหาแสงหรือเปล่า หนูก็อยากตอบตรงนี้เลยนะคะว่าถ้าเป็นแสงที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ที่กองประกวดให้โอกาสกับเราได้เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงสิทธิความเท่าเทียมที่ทุกคนควรจะได้รับ และเราก็มายืนอยู่ตรงนี้เรามองว่าหนูก็มีศักยภาพคนหนึ่งสวยหนูก็สวยค่ะ
อ่า
แล้ว ศักยภาพในเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ หนูก็ทำกับเพื่อนๆได้ แค่ร่างกายแตกต่างค่ะ แต่สิ่งทุกสิ่งอ่าทุกๆอย่างไม่มีไม่มีการแตกต่างเลย หนูสามารถทำได้หมด คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ค่ะถ้าเพราะถ้าหนูเลือกเกิดได้หนูคงไม่เกิดมาเป็นสาวประเภทสองแล้วก็พิการแบบนี้หรอกค่ะ แต่หนูเกิดมาแล้วหนูต้องจงภูมิใจให้ที่ตัวเองเกิดมา และนำพาตัวเองไปในทางที่ดี และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนในสังคมค่ะ
รอบห้องดำเจอคำถามอะไรที่เรารู้สึกว่ามันสะเทือนใจเราอะไรอย่างเงี้ยอุ้ม
รอบห้องดำก็คือเป็นการพูดแบบว่า คืออยากให้ท่านคณะกรรมการได้รู้จักเราจริง ๆ เพราะว่าเราก็เป็นคนอยู่ในกระแสมา อ่าหลายหลายหลายครั้งแล้วก็จะมีขึ้นมีลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเป็นเขาเรียกว่ายังไงล่ะ หลงแสงของเราอะค่ะ แต่ก็คือได้ร้องไห้ออกมาได้ปลดปล่อยออกมา แต่ตอนนี้นะคะน้องอุ้มพร้อมที่จะเป็นแรงบันดาลใจ พร้อมที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกๆคนที่กำลังดูน้องอุ้มอยู่ และน้องอุ้มขอก็ขอส่งกำลังใจไปให้ทุกคนนะคะ ให้ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็มาทำตามความฝันของตัวเองค่ะ
อ่ะอยากให้อุ้มบุญฝากให้กับแม่แม่นางงามหน่อยเพราะว่าจะ final แล้ว
ค่ะยังไงแล้วนะคะน้องอุ้มก็ฝากแม่ๆทุกๆคนนะคะอ่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากเชียร์น้องอุ้มด้วยนะคะ นางงามสู้ชีวิตคนนี้ เต็มที่ในทุกกิจกรรม เต็มที่ในทุกรอบ ถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จนะคะ ชีวิตของคนเราก็ไปต่อ มงไม่ได้การันตีว่าชีวิตหนูจะหยุดอยู่แค่นี้ ชีวิตของคนเราก็ต้องดำเนินต่อไป คนที่ได้มงก็ไปทำหน้าที่ของปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ส่วนหนูก็จะอ่าช่วยส่งเสริมในเรื่องสิทธิต่างๆ ช่วยเป็นกระบอกเสียง และหนูก็ยังทำอ่าจิตอาสาเพื่อสังคม เป็นนางงามทูตอารยสถาปัตย์ หนูก็ยังจะทำตรงนี้ต่อไปเพื่อขับเคลื่อนให้ประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะเล็งเห็นถึงความสำคัญของสิ่งอำนวยความสะดวก ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงและสามารถใช้งานได้จริง ๆ ให้ทุกคนมีสิทธิที่เท่าเทียมกันที่มันเกิดขึ้นจริง เพราะประเทศไทยของเรากำลังเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ไม่ใช่เป็นประเทศที่กำลังจะพัฒนาค่ะ
โอเค เลิศมง